เมื่อแก๊งพฤษภาเรียกรวมตัวกันอีกครั้ง คนใหม่เพียบ เราจะไปทีวีคนเก่งไหม
ไปไปอะไรนะครับพี่
ทีวีคนเก่ง
มันมันคืออะไรครับพี่
ตรงนู้นไงโขดหิน
อ๋อเวทีคนเก่ง
เออ
ไม่ผมนึกว่าเหมือนเหมือนเวที
พี่สภาไปเวทีคนเก่งกันฮะ
ครับ
ตรงนู้นเวทีคนเก่ง หนูไม่ได้เห็นภาพนี้นานแล้วว่ะ คิดถึงโคตร
ต่อแถวไหมพี่หรือว่าไง
ไม่ต้องต่อก็ได้ฮะกูพาหน่อยครับ แป๊บหนึ่ง
กลุ่มห้าครับกลุ่มห้ากลุ่มห้า
ครบครบ
โอเคครับโอเคมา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 เรามารวมคุยกันดีกว่า วันนี้อยากขอ อยากขอเวลาไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับกล้วยกล้วยมานี่หน่อยตอนนี้สล็อตกี่คนแล้วอะ
สล็อตเต็ม
คืองี้จริงๆในวันนี้มันมันเป็นการนัดประชุมที่ค่อนข้างไวมากๆครับต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่าหนูรู้ว่าทุกคนแบบมีงานที่จะต้องทำแต่ว่า คือณตอนนี้ก็อยากจะให้ทราบว่า สล็อตแก๊งเราก็ เต็มแล้วล่ะ แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็พูดตรงๆว่าเยอะมากๆวันนี้หนูก็เลยอยากให้ทุกคนมาทำความรู้จักกันด้วยการแนะนำตัวทีละคนไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่เลยล้อมวงได้ไหมครับเดี๋ยวเราจะผัดกันแนะนำตัวทีละคน หนูไม่ได้หนูไม่ได้เห็นภาพที่แบบว่าเราใส่สูทแล้วมาอยู่ด้วยกันนานแล้วอ่ะแม่งจะร้องไห้ว่ะคิดถึงโคตรๆฮะ
ให้เปลี่ยนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ อย่างแรกที่อยากจะบอกนะคะจากตัวหนูเองหนูจะบอกว่า สำหรับพฤษภาเราอยู่กันเป็นครอบครัวไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกไม่สบายใจหนูแนะนำว่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเราคุยกันได้ทุกเรื่องครับเราคุยกันเลยหรือว่าใครต้องการขอความช่วยเหลือหรือว่าอยากให้เพื่อนช่วยในส่วนไหนสามารถเดินมาบอกพวกหนูได้เลยรู้จักกันไว้นะคะเพราะว่า หนูตัวหนูเองอะอยากให้ทุกคนอะอยู่กับพวกเราอีก
ไปหาอะไรทานดีกว่า
หนูดีใจนะที่ทุกคนตัดสินใจมาอยู่กับพวกเราหนูรู้ว่า กับเขาว่าพฤษภาตอนเนี้ยมันแทบแบบไม่มีอะไรเลยแล้วเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่โดยที่แบบว่าเราไม่รู้ด้วยว่าเราจะชูคอขึ้นมาได้ตอนไหนแต่หนูก็ดีใจที่ทุกคนน่ะตัดสินใจที่จะมาอยู่กับเราแล้วก็เดินหน้าไปพร้อมๆกับเราสำหรับคนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ อยากจะบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว ของพฤษภานะคะอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะคนแรกที่หนูเป็นหนูเองแล้วกันที่จะแนะนำตัว สวัสดีค่ะพี่ๆหนูชื่อว่าเจเจยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ
วันนี้ชูด้วย
ชื่อกล้วยครับ General Base ครับมีอะไรติดต่อได้ สวัสดีครับ ชื่อจิ้มลิ้มครับ จิ้มลิ้มบูยินดีที่รู้จักค่ะ
สวัสดีครับ ไม้สีเลือดรถนะครับ ยินดีที่ได้จากพี่ๆทุกคนนะครับผม
พูดไปน้องพูดไป
สวัสดีครับ ชื่อเซเลน่าครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีครับ ชื่อเยติครับ ยินดีที่รู้จักครับ
สวัสดีครับเฟลแฟรี่งานไม่ทำเน้นยืนทำทรงครับผม
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วคนเนี้ย
สวัสดีครับ ชื่อทอมมี่ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ไม่ผ่าน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
น้ำครับยินดีที่รู้จักครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อมะขามครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีครับ ชื่อเบสครับ ยินดีที่รู้จักครับ
ชื่อเบสเหรอ
ชื่อเบสครับ ชื่อเบส
อ๋อเบส
โหเรียกเบส
หัวตระกูลมึงนี่เพื่อน
สวัสดีครับ ชื่อแพรครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
แพรเหรอ
แพรแพรไม่ชื่อแพรนะ
สวัสดีครับ ชื่อรูบี้ครับ สวัสดีครับน้องด้า
สวัสดีค่ะน้องด้า ไม่ดิพี่ด้า
ชื่อรูบี้ครับ รูบี้ครับ
โอเคครับพี่ด้า
สวัสดีครับ ชื่อวอดก้าครับผม ยินดีได้รู้จักครับ
อุ้ยคนนี้ขาวว่ะใช้ได้เลย
สวัสดีครับ
จะชี้คนอื่นทำไมวะ
สวัสดีครับ ชื่อริวทีครับ
สวัสดีครับ ชื่อ เค โอ ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีครับ ชื่อไวเปอร์ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อโอโซนครับ
สวัสดีครับ ชื่อดิวครับ
เสียงดังเชียร์ชอบ
สวัสดีครับชื่อ
ความยืนแอค
ปอเช่ครับ ยินดีได้รู้จักครับ
ไม่ใช่
ชื่อผมบทบท
เหนือตลอด
คนพี่อ๋อโทษทีครับพอดีหน้าคล้าย ชื่อสิงห์ครับยินดีที่รู้จักครับ
หน้าคล้ายด้วยเหมือนกันเลย
ใช่หมายถึงหมายถึงหน้าแหละ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
พี่บอเจพี่บอเจมีแฟนยังอ่ะ
ไม่มีครับ ไม่มี
น้องโอเค
สวัสดีครับ ชื่อบุญมีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ชื่อนาทีนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ผู้พัน
สวัสดีครับ ชื่อต่องครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผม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 บุ๊กนะครับ ผมเป็นคนขี้อายนะครับ ก็แนะนำและฝากฝากตัวไว้ด้วยครับ ผมชื่อซิก้าครับ ผมผมครับ
สวัสดีครับ ชื่อวิทย์ครับ
บีบี
แค่นี้เหรอ โอ้
ใช่
อุตส่าห์คาดหวัง
ชื่อชื่อเบียร์ครับ ตัวร้ายลพบุรีครับ
เฮ้ย ใครวะน่ะ
ตีกับลิงเหรอตีกับลิงใช่ไหม
ไอชื่อเดียชื่อเดีย
สวัสดีครับ ชื่อโจโจ้ซังครับ เรียกจีจี้ก็ได้ แล้วแต่เลย
มันเปลี่ยนผมทุกซีซั่นเลยเนาะไอคนเนี้ย
สวัสดีครับ ชื่อแซมมี่นะครับ
โอเคครับ ก็แนะนำตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
เหลือให้ไผ่
ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว
สวัสดีครับ ชื่อไผ่นะครับ ไผ่เออศิลรถนะครับ รักไม่ยุ่ง มุ่งแต่จุดจุดจุด เอาไปเติมกันเอง
มุ่งมุ่งแต่
เบาพี่มันเบาพี่มันเบาพี่
อันนี้คนใหม่ ๆที่เข้ามาเราเรารู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าวันที่หกนี้เราจะต้องทำอะไร
พี่สภาจะมาอธิบายนะ
อ๋อได้ครับงั้นให้พี่สภามากินกลางวงเลยก็ได้
พี่ดิโออัญเชิญกลางวงหน่อยครับ
เชิญเลยครับพี่
แนะนำตัวเลยครับตรงกลางวงเลยครับ
ครับ ชื่อดีโอครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่รู้จัก
สวัสดีครับพี่ดีโอ
พี่สาวรองเท้าหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อ Enjoy ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วพี่หัวชมพูอ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อทัพพีครับ
สวัสดีครับพี่ทัพพี
สวัสดีค่ะ
ครับผมสามคนจะเป็นสภาที่มีหน้าที่ดูแลของแก๊งพฤษภานะครับ มีปัญหาอะไรหรือมีเรื่องอะไรคือบอกผมสามคนได้เลยครับ แล้วก็เรื่องชิงบ้าน
ครับ
เรื่องวันชิงบ้านก็คือวันที่หกใช่ไหมครับ ของแก๊งพฤษภาจะเป็นสามทุ่ม ตั้งแต่หกโมงเย็นนี้ห้ามเข้าเมืองหลักนะครับ ไฟแรกรอประกาศเริ่มนะครับ ห้ามห้ามแบบว่าห้ามไปสเกลหรือว่าอะไรก่อน แต่ถ้าไฟที่สองไฟที่สามอะไรเงี้ยเราสามารถไปเซตของได้ทุกตู้เลยครับ แล้วก็ในการ fight ของชิงบ้าน ห้ามเกินในเมืองนะครับ ตรงจุดโอเปียมโพโอเปียม ห้ามเกินขึ้นไปข้างบน ไปได้เฉพาะในเมืองครับ ถ้าเราปล้นฝ่ายตรงข้ามไปแล้วฝ่ายตรงข้ามตัวใส่แล้วห้ามปล้นซ้ำนะครับปล้นได้รอบเดียวเท่านั้น เพื่อเราด้วยเอามาได้ครับ แต่ต้องเอาไปให้สภาเท่านั้น คนตัวใสนะครับ คนที่ตัวใสต้องเดินไปหาสภาเท่านั้นห้ามรับ หรือว่ารับของหรือกิฟของให้เพื่อน โดยเด็ดขาดนะครับ ก็คือให้เดินไปหาสภาอย่างเดียว ถ้าตัวใส
โอเค
ไปขอ dog tag ที่สภา
พี่สภาครับผมผมถามได้ไหม
ครับผม
ถ้าถ้าสมมติเป็นกรณีที่ว่าผมไปจกมา แล้วทีนี้เขามี tag เพื่อนผมใช่ไหมแล้วผมดึงมา ผมสามารถเล่นต่อได้หรือไม่
เล่นได้ครับ ยังก็คือยังไม่เอามาให้สภาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่แบบว่ามันมันเป็นช็อตที่ต้องบู๊ต่อครับ
อ่าเล่นได้ครับ เล่นได้
โอเคขอบคุณครับ
เล่นได้ปกติเลยถ้าเราแล้วก็อุ้มศพเพื่อนชุบนะครับ ห้ามทำ damage ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือ ถ้าเราอุ้มศพใครอยู่แล้วฝ่ายตรงข้ามจะมาแทงเราเราสามารถกันได้ครับ แต่ว่าเราห้ามสวนห้ามสวนเขาครับ ห้ามทำ damage ใส่เขา ต้องปล่อยศพก่อนนะครับ แล้วค่อยทำ damage
สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กใหม่ครับ
เพราะว่าไปพี่ลีลาตัวสูงจัง
แนะแนะนำตัวด้วยค่ะให้พี่ลีลาแนะนำตัวด้วยฮะ
ใช่พี่ลามาช้าต้องโดนลงโทษนะครับเนี่ย
ขอโทษครับพอดีติดธุระนิดนึงสวัสดีครับ ชื่อลีลาครับ มากับเด็กใหม่ครับ ชื่อชื่ออะไรครับเด็กใหม่
ชื่อสวนครับชื่อสวน
สวัสดีครับพี่สวน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาช้าเขามีคำคมด้วยนะครับพี่
เมื่อกี้เสียงใครอะ
เห็นพี่เฟย์อะ
จังหนูเองครับหนูเป็นเด็กใหม่แก๊งพฤษภาครับผม
ชิบหายละแก๊งเขาทรงมาดี
เลยอ่ะ
พี่เฟย์มาอยู่กับหนูแล้วครับลุง พี่เฟย์จะได้ไม่เหงาไง เวลาที่หนูแบบไปทำกิจกรรมกันแล้วพี่เฟย์ต้องอยู่คนเดียวฮะได้
ขออนุญาตวางก่อนเห็นอนาคตแก๊งละ
เอา
ไม่เหงาแน่นอน
เรื่อง อี เอ็ม พี นะครับ ใช้ อี เอ็ม พี ได้นะครับ อันนี้พฤษภาเคยใช้ อี เอ็ม พี กันแล้วใช่ไหม
ยังไม่เคยฮะ
อ่าก็ถ้าวันนั้นจะเซต อี เอ็ม พี คือจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับ ถ้าไม่ใช้เอาใส่ไว้ในตัวก็ได้สามคนต่อหนึ่งไฟแล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้ก็เอามาคืนได้ครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะพี่สภา
ขอบคุณ
ขอบคุณครับหมดแล้วพี่สภาถ่ายรูปกันพี่สภาถ่ายรูปด้วยกันครับพี่สภาถ่ายรูปด้วยกันไหมเอาพี่เมโลมาเอายืนยืนก่อนยืนฟังก่อน
กล้วยตัวตึงวาง อี เอ็ม พี
เอาเอาให้อีกคนก็ได้นะจุนลุง
สองลูกใช่
มีมีสองลูกแต่ว่าในไฟสามารถเซตได้สามคนนะครับ สามารถดู
สามารถวางใส่รถสภาได้เลย
รถสภาไม่เป็นอะไรครับ
โอ้เสียใจอ่ะ
บาเลอร์ครับบาเลอร์ได้เลยครับเนี่ยบาเลอร์คันนั้นอ่ะ
เอารถมา test ได้นะเผื่อไอ้นี่ความจริงแล้วหน้าที่เนี่ยเหมาะกับไอ้ไอเวนนี่มากเลยไอ้เป็ด
อ่ะ
ชื่ออะไรนะมึงมึงชื่ออะไรนะ
บ๊อบ
เออบ๊อบบ๊อบอันนี้มึงมานี่มึงมานี่อันนี้
ทำไมต้องเป็นผมอ่ะ
มึงไวสุดแล้วมึงเชื่อกูดิ
ป้า อี เอ็ม พี ไปถือเลย
นี่ใส่กระจัวของมึงอ่ะ เข้าเข้าออกออกไว้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเซตเข้าช่องก่อนเดี๋ยวรอเอามีใครจะเอารถมา test ได้นะครับ
วางดักปะ
รถใคร
ตารถรถ พี ดี เค เขาตา
มันพังเลย
รถ พี ดี เค เขาพี่
แล้วใครคือ ดี เค อ่ะ
ทำชื่อบ๊อบนะลูก
นี่ก็แก๊งเรา
เป็กเดี๋ยวกูอธิบายให้มึงฟังวะเนี่ย
พังเลยนี่พี่มันตลอดมันจะหายไป
พี่ครับขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวพวกหนูซ่อมให้นะ ขอโทษครับ
พี่มันจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณสิบนาทีใครขับเข้ามาในระยะของ อี เอ็ม พี มันอ่ะมันลดหลอดมันจะลดเรื่อยๆ แล้วเวลาโดนลดโดน อี เอ็ม พี แล้วสามารถซ่อมได้แต่คือต้องรีบออกนะครับเพราะว่ามันก็จะพังเหมือนเดิมเก็ตไหม
เก็ตครับ
เดี๋ยว อี เอ็ม พี จะมีหน้าที่ไม่กี่คนในการวางนะ ในการไฟสามอันใช่ไหมเดี๋ยวค่อยจิ้มอีกทีนึงแล้วกันว่าใครจะเป็นคนรับไปนะครับโอเคไหมน่าจะรู้แหละน่าจะเป็นคนที่หัวไวแหละที่คนรับไปอ่ะยังไม่ได้กล้วยนะ
ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนถามได้ครับแล้วก็ตามแชทของพี่สภาพิมพ์ได้นะเดี๋ยวพี่สภาเราถ่ายรูปกันครับพี่สภามาถ่ายรูปกับพวกหนูไหม
ได้ค่ะ
ถ่ายรูปกันเวทีคนเก่งมันเวทีคนเก่งยิ้ม
เอ็ม
เฮ้ย
หนึ่งสองสามเราชีดพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม
กิจกรรมนี้เรื่องการชิงบ้านอ่ะหนูขออย่างเดียวเลยนะครับเราคอไฟได้นะแต่ว่าขออย่างเดียวคืออย่าบัฟเวลาตีใครตายไม่ต้องพูดตายตายไม่เอาครับไม่ต้องพูดเราเราเราเอาประโยชน์จากการการพูดของเรามาเป็นการคอไฟกันดีกว่า